สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเสือหลงสามเล่าในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาครับครับวันนี้ผมมีข่าวอยู่หลายเรื่องนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวการที่รบกันในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับในพื้นที่ภาคสกายก็ระอุขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็ได้มีฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน PDF นะครับเข้าไปจู่โจมตีค่ายของกองทัพมีนอองที่ได้ประจำการในหมู่บ้านของประเดนะครับก็มาในพื้นที่ของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ได้ประจำการนะครับ และกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ได้เสริมทัพขึ้นมาทางหมู่ยาเพิ่มเติมนะครับก็เข้ามาจู่โจมตีและมีการปิดล้อมค่ายของกองทัพมินอ่องที่เอาหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนมาเป็นค่ายตัวเองนะครับแล้วยิงปืนไปทุกที่ทุกทางและยิงไปมั่วนะครับแล้วเมื่อวานนี้นะครับมีการจับพี่น้องประชาชนประมาณร้อยกว่าคนนะครับเอามาเป็นกำแพงมนุษย์และมาเอาพี่น้องประชาชนตายแทนพวกเขานะครับพี่น้องประชาชนก็ได้เริ่มตายไม่ต่ำกว่าสิบกว่าคนนะครับได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากและฝ่ายกองทัพเนนอองนะครับนี่ก็ปิดลานทุกสายได้จับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องและมีการข่มขู่พี่น้องประชาชนด้วยนะครับและมีทางพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ข่มขู่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศในเมียนมานะครับถ้าภายหนีออกจากประเทศนะครับเงินที่ได้มาจากต่างประเทศนะครับต้องเอามาให้กองทัพมินอองเดือนละไม่ต่ำกว่าร้อยล้านจัดให้เอามาให้กองทัพมินอ่องหรือกระทบต่อมินทุนและกองทัพลูกน้องมินอ่องต่างๆที่อยู่ในประเทศนะครับข่มขู่พี่น้องประชาชนถ้าใครอยากออกนอกประเทศนะครับก็ให้ไปลงทะเบียนที่กองทัพมินอ่องนะครับและฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนทัพข่าวกองทัพมินอ่องกดขี่พี่น้องประชาชนก็ได้วางแผนตายเป็นตายนะครับสู้ก็ตายไม่สู้ก็ตายก็เลยวางแผนวางทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่องเข้าไปโจมตีถึงค่ายและถึงฐานของกองทัพมินอ่องอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการรุนแรงขึ้นอย่างหนักนะครับเพราะการวางทุ่นระเบิดและเข้าโจมตีฐานของกองทัพมินอ่องหลายๆจังหวัดที่ได้เกิดขึ้นนะครับที่ในจังหวัดกะตาและในจังหวัดเมืองกองกุงและในจังหวัดที่ต่อกูนะครับก็เมืองตะกอได้มากระเรียมเมี่ยวนะครับลงมาทางประเดนะครับเพราะว่าที่มีฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนไปจัดการกองทัพเมียนอ่องนะครับแล้วเมื่อหลายวันเช่นกันนะครับก็ได้มีฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้เสริมทัพเข้ามาปักหลักในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้มีการไปจัดการกองทัพเมียนอ่องร่วมตายไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นายนะครับที่มาในวันนี้นะครับในเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับฝ่ายกองทัพฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับที่เข้าไปจัดการกองทัพเมียนอ่องถึงฐานและค่ายของกองทัพเมียนอ่องด้วย
รอบินรอบินรอบิน
อาร์ พี จี และทุ่นระเบิดต่างๆที่ได้ไปจัดการถึงค่ายนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพมินอ่องมีการล้มตายเพิ่มขึ้นสิบกว่านายและบาดเจ็บเพิ่มเป็นจำนวนมากนะครับและเมื่อวานได้มีสายข่าวกองทัพมินอ่องนะครับที่ได้ล้มตายนะครับที่ในยานกุ้งหนึ่งคนและอาลีดของผู้นำของกองทัพมินอ่องหนึ่งหนึ่งคนนะครับและพร้อมทั้งพ่อและลูกนะครับที่ได้เสียชีวิตในย่านกุ้งของในเมืองลายนะครับที่เป็นเวียงลายของเมืองหลวงเมืองเอกต้ากุ้งของรัฐฉานนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาเอาเป็นของในเมืองเมียนมานะครับแต่อดีตในอดีตเป็นของไทยใหญ่นะครับที่เขาเรียกว่าต้ากุ้งนะครับก็ตอนนี้ไล่จัดการอดีตผู้นำของกองทัพเมียนอ่องเสียชีวิตคาในหมู่บ้านสองคนพ่อลูกนะครับเพราะว่าหลังที่ผ่านมานะครับเคยได้มีอดีตของกองทัพเมียนอ่องเคยไปกล่าวหาเรื่องต่างๆนานากับกองกำลัง PDF หรือ ซี ดี เอ็ม ต่างๆที่ได้โดนจับกุมและโดนสังหารหรือโดนจัดการเพราะฝีมือพวกลูกน้องมินอ่องทั้งนั้นนะครับถึงมาในวันนี้ฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนพยายามเข้าสู่โจมตีทุกพื้นที่ทุกรูปแบบที่จะจัดการกองทัพลูกน้องมินอ่องได้นะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องก็พยายามที่จะใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินต่างๆที่ได้มาลาดตระเวนและข่มขู่ด้วยทางอาวุธปืนลูกใหญ่ขนาดใหญ่ที่จะมาปราบปรามกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับแต่ไม่สามารถสำเร็จได้และไล่ถูกฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนโจมตีอยู่ตลอดเวลานะครับฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ได้ใช้ทางจรวดใหญ่และระเบิดใหญ่ที่บรรจุทางเจ็ตวางทุ่นระเบิดทางเข้าของหมู่บ้านต่างๆที่จะมีการเกิดการปะทะกันกับกองทัพมินอ่องแต่ละจังหวัดนะครับวันนี้ในแม่น้ำอิราบดีได้มีเรือยักษ์ของกองทัพมินอ่องสามลำนะครับกำลังขึ้นมาทางภาคเหนือของรัฐฉานที่จะเข้ามาสู่ทางภาคใต้กายนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลัง PDF ซุ่มโจมตีและทำให้ทหารลูกน้องมินอ่องเสียชีวิตไปสามนายและบาดเจ็บเพิ่มขึ้นหกนายนะครับและฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ยิงปืนที่ติดกับหัวเรือยิงไปทุกทิศทุกทางและยิงไปโลนพี่น้องประชาชนสองคนที่กำลังอยู่ในเรือริมแม่น้ำอิดาวดีกำลัง จะออกพังไปนะครับแล้วพี่น้องประชาชนก็ตื่นตระหนกตกใจและพากันหนีออกจากพื้นที่เป็นจำนวนมากเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ใช้ทางเฮลิคอปเตอร์มาถึงระเบิดใส่พี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆติดกับแม่น้ำอิดาวดีที่เขตตะกายและตื่นตระหนกตกใจพากันหนีออกในพื้นที่กันทั้งหมดนะครับแต่ว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องมีการข่มขู่และมีการปิดลานทุกสายไม่ให้พี่น้องประชาชนออกนะครับแต่พี่น้องประชาชนก็ขัดขืนก็ถูกฝ่ายกองทัพมินอ่องใช้อาวุธปืนยิงพี่น้องประชาชนได้ล้มตายหลายคนในท้องถนนที่พี่น้องหนีออกจากหมู่บ้านนะครับแล้วฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ทำร้ายพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับใช้อาวุธปืนต่างๆที่ ทำให้พี่น้องประชาชนต้องหวาดกลัวนะครับแต่พี่น้องประชาชนก็ไม่กลัวและมีการขัดขืนและหนีออกจากพื้นที่เป็นจำนวนมากและพี่น้องประชาชนสู้ตายนะครับที่จะเอาตัวรอดและจะไม่ยืนให้กระสุนลูกน้องมินอ่องเสียชีวิตฟรีๆนะครับพี่น้องประชาชนก็มีการต่อสู้เช่นกันนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ยิงพี่น้องประชาชนจริงนะครับมีการปราบปรามพี่น้องประชาชนและมีการข่มขู่พี่น้องประชาชนอย่างหนักนะครับที่มาในวันนี้ฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ได้ถูกฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ยิงปืนกลลงเสียชีวิตไปสามนายและบาดเจ็บเจ็ดนายนะครับในพื้นที่ของที่ได้เกิดการปะทะกันในจังหวัดกระต่านะครับลงมาในพื้นที่กีป้าและในจังหวัดมาลาเลนะครับที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพมินอ่องเป็นประจำทุกวันนะครับถึงมาในวันนี้ในมันเดมงยาก็ได้มีการปะทะกันนะครับเพราะฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนกำลังยี่สิบกว่านายนะครับที่ที่ได้ใส่ชุดพี่น้องประชาชนชุดนอกแบบนะครับก็ได้เข้าไปจู่โจมตีถ่ายข่าวกองทัพมินอ่องที่ได้ประจำการในจังหวัดมาลาเลและมงยานะครับได้จัดการถ่ายข่าวกองทัพมินอ่องไม่ต่ำกว่าหกคนนะครับในวันนี้และมีการขนเฮลิคอปเตอร์รับตระเวนตามพื้นที่จังหวัดมาลาเลและมงยาอย่างต่อเนื่องนะครับ พี่น้องประชาชนที่พยายามหลบหนีออกจากพื้นที่ก็ได้ถูกฝ่ายกองทัพเมินอ่องจับกลุ่มนะครับเพราะฝ่ายกองทัพเมินอ่องจับปิดถนนใหญ่ที่ใช้รถใช้ถนนที่มีพี่น้องประชาชนสัญจรไปมาเป็นประจำนะครับฝ่ายกองทัพเมินอ่องนั้นจะไปยึดถนนเอาเป็นพื้นที่กด เปิดพี่น้องประชาชนและปิดลานไม่ให้พี่น้องประชาชน ออกจากพื้นที่นะครับ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาและมีฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ยิงปืนคกและปืนใหญ่เข้าไปในหมู่บ้านของหมู่ยาที่ในจังหวัดหมู่ยาแต่หลายลูกเช่นกันนะครับที่ไปตกใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนและเสียหายเป็นจำนวนมากและฝ่ายกองทัพเมียนอ่องก็ยิงปืนกลทางเฮลิคอปเตอร์ลงซ้ำอีกนะครับพี่น้องประชาชนที่ออกหมู่บ้านไม่ได้ที่ได้ถูกฝ่ายกองทัพเมียนอ่องจับแล้วเอาเปลี่ยนกำแพงมนุษย์และตายแทนพวกเขาเปลี่ยนจำนวนมากนั้นก็มีการขัดขืนกองทัพเมียนอ่องนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องก็ได้ทำร้ายพี่น้องประชาชนอย่างหนักนะครับครับสำหรับสถานการณ์การที่รับกันในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการปะทะกันที่พักสกายผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับแต่ถ้าข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกๆท่านครับ